ครับ สวัสดีครับพวกเราทุกคนณโอกาสแห่งนี้ผมโจปิยะเข้าสู่รายการรวมลับจับอสังหาที่เกิดขึ้นในโอกาสแห่งนี้ วันนี้เราจะมาพาทุกคนไปฝั่งธนไปดูคอนโดแห่งหนึ่งซึ่งเพิ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อเดือนสองเดือนที่แล้ว และเป็นโครงการที่อยู่ในไตรมาสแรกของปีที่ถึงนี้ที่กำลังจะแล้วเสร็จใน พื้นที่แห่งนี้ จะเป็นโครงการใดนั้นเฮ้อยู่ข้างๆว่าเป็นโครงการอะไร ตามพวกเราไปรับชมได้เลยนะครับ
อันนี้เป็นห้องไซส์ สามสิบแปดจุดเจ็ดห้า หนึ่งห้องนอนค่ะ
เฉลี่ยต่อตารางเมตรเท่าไหร่อ่ะ
แอเวอเรจอยู่ประมาณแสนห้าค่ะ
แสนห้าใช่ไหม
ใช่ค่ะทั้งหมด
ทั้งโครงการหรือว่ามันมันมันขึ้นอยู่กับแต่ละชั้นด้วย
ขึ้นอยู่กับแต่ละชั้นค่ะแต่เอเวอเรจทั้งโครงการอยู่ประมาณแสนห้าประตูเข้าได้สองทางค่ะ
อ๋อ อ๋อ มันเข้าได้สองทางนะสามสิบเอ็ดตารางเมตร
ห้องน้ำใช้เป็นโกโก้เลยนะคะ
อืม
ของโครงการจะให้เป็น partly fit นะคะ
อืม
partly fit ก็จะมีชุดครัวเขา sink hood ให้ค่ะ shoe cabinet ให้แล้วก็ตู้เสื้อผ้าค่ะ
อื ม
แอร์สองตัวค่ะ
โอเค
โอ้พี่ exclusive มากเลยคุณเปียเทพ พอพี่ๆท่านอื่นมาแล้วแอร์แอร์กันอันนี้ถ่ายคนเดียวเลยสวย
ใช่ ขออนุญาตนะครับ
ๆค่ะ เนี่ยค่ะชั้นเจ็ดก็จะเห็นแม่น้ำเห็นเอเชียที
โอ
ขายแล้วก็ตึกเราอะไม่บังใครไม่มีใครบังเลยค่ะเป็นเป็นตึกเดี่ยวๆมีความเป็นความ
้
private สูงมาก
โอ้ ฝั่งไหน ไอ้ฝั่งนี้ kids room ใช่ไหมแล้ว
อันนี้ kids room อันนี้ฟิตเนสค่ะถ้า
kids room อยู่ตรงอยู่ข้างหลัง แล้วก็ข้างๆคือฟิตเนส
ถ้าถ้าฟิตเนส ออกกำลังกายก็จะเห็นเห็น เห็นเอ่อเอเชีย ใช่
ห้าง Avani ด้วย
แล้วก็ใกล้กับ Avani ค่ะเป็น
ใช่ห้าง Avani
มีโซนพลาซ่าด้วยค่ะแล้วก็นอกจากโรงแรมแล้วก็ยังมี
อ๋อฝั่งนู้นจะเป็นไอคอนเนาะ จริงถ้าเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่น่าจะแบบว่าถ่ายทำอีกครั้งหนึ่งครับ
ข้างล่างก็จะเป็นเอ่อที่จอดรถค่ะทั้งหมดลงไปชั้นหนึ่ง
เดี๋ยวได้ดูสระว่ายน้ำ ก่อนหน้านี้เนี่ย คือเราถ่ายไปเสร็จแล้วไอ้นี่เพิ่มเติมก่อนสรุปคลิปไอ้นี่คือ co-living ห้องนั่งเล่นห้องประชุม นี่ตรงนี้คือห้องเด็กเล่น ซึ่งห้องเด็กเล่นเนี่ยเรียกได้ว่า มี อุปกรณ์ครบครันนะ ถ้ามันเสร็จสมบูรณ์โอนเสร็จเมื่อไหร่นะ รับประกันได้เลยว่าตรงเนี้ย มันจะมีลูกเล่นที่แบบไม่คาดคิดเกิดขึ้นเลย ด้วยความที่แบบว่าทาง นวรันเนี่ย คือทาง ซี อี โอ อ่ะเขามีลูกสาวด้วยแหละ มันก็เลยเป็นเหตุให้ที่แบบว่า จัดเหมาะสมกับ กับผู้ปกครองที่ซื้อมา และมีลูกด้วย ก็จะได้ตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวไปสระว่ายน้ำปิดท้ายแล้วจะสรุปตอนท้ายคลิปเดี๋ยวนี้ และนี่ก็คือสระว่ายน้ำของโครงการชั้นยี่สิบเก้าครับ อันนี้คือถือว่าสมบูรณ์แบบแล้วนะ โหอลังการเลย เห็นวิวเจ้าพระยาด้วยนะ นี่ถ้ากลางคืนนะ ถ้าเห็นสะพานสะพานแขวนอะแล้วมีแสงเลเซอร์โฆษณาอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห แจ่มจันทร์มากเลยครับทุกคน อันนี้คือมุมสำหรับมุมนั่งเล่นนะ มุมทำครัวโต๊ะบาร์บีคิวนี่นะ ต้องไปแจ้งกับทางนิตินะ ถ้าจะใช้อ่ะ <laughs> อันนี้มันจะมีสระเด็กนะ แล้วก็มีสระทั่วไป เดี๋ยวดูชัดๆ นี่ถ้าดูชัดๆเลย โอ้โห นี่สระว่ายน้ำ และนี่วิวเลย เห็นชัดๆ วิวเจ้าพระยาเลยครับทุกคน ห่างจาก Avani ไปนะประมาณ สองร้อย เมตร และมีสะพานที่ข้ามแยกได้ด้วย แล้วก็มีนี่นี่สะพานแขวนนะ ถ้ามีป้ายโฆษณาแสงเลเซอร์ขึ้นมาเมื่อไหร่นะ โอ้โห ตอนว่ายน้ำนี่ เรียกได้ว่าแจ่มจันทร์อลังการงานสร้างเลยเหมือนโรงแรมฮ่องกงเลย นี่ฝั่งนู้นจะเจอ ดิไอคอน เจอโรงพยาบาลตากสิน แล้วก็เจอสวนเฉลิมพระเกียรติคลองสานอีกด้วย เนี่ยไปวิ่งจ็อกกิ้งได้เลย นี่นี่นี่แล้วฝั่งนู้นเนี่ยแนวยาวเลยตั้งแต่กรุงธนบุรียันตลาดพลูเลยเออ ตอนนี้ถือว่าเป็นการ complete แล้วล่ะ เดี๋ยวสรุปตอนท้ายคลิปกันเลยดีกว่าครับ
ในในส่วนของโครงการนารีวาตรงเจริญนคร หกสิบ แห่งนี้เนี่ย พูดตามตรงได้เลยในในตึกนะ ยี่สิบเก้า ชั้น ที่จอดรถ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของโครงการ และส่วนกลางก็คือ ห้าสิบห้า บาทต่อตารางเมตร และ sinking fund ห้าร้อยห้าสิบ ครับจำให้ขึ้นใจเลย ง่ายๆเลยแค่นี้เลย ไม่ต้องไปแทงหวยแล้วนะ แล้วในส่วนของการเดินทางเนี่ย เรียกเรียกได้ว่าแบบแบ่งเป็น layer นะ แบ่งเป็น layer เนี่ยมันหมายความว่าไอ้ตรงฟากนั้นเนี่ยสามสิบนาทีอ่ะจะถึงโรงพยาบาลตากสิน ดิไอคอนสยาม ท่าเรือคลองสานแล้วก็วัดสุวรรณ ในขณะเดียวกันตรงนี้เนี่ย ถ้าใกล้ที่สุดก็คือห้างเนวาน่าหรือเปล่านะไอ้ไอ้ตรงนั้นนะที่ติดเจ้าพระยานั่นแหละ ห้างนั้นเลย จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนั่นเอง และยิ่งไปกว่านั้น สิบห้า นาทีก็จะถึง BTS กรุงธนบุรี วงเวียนใหญ่ โพธิมิตรและตลาดพลูแห่งด้วย และยิ่งไปกว่านั้นนะยังมีตึกแอคโคกับในส่วนของสวนเฉลิมพระเกียรติคลองสานซึ่งสามารถวิ่งจ็อกกิ้งได้เลย ทีนี้เนี่ยถ้าในแง่ของส่วนกลางเนี่ยชั้นเจ็ดเนี่ยก็จะมีแบบว่าสวนหย่อม มีสวนหย่อมนะ แล้วก็มีสนามเด็กเล่นอ่ะมีเครื่องเล่นเด็กเล่นด้วยนะ แล้วมีห้องเด็กเล่น และมีห้องประชุมห้อง co-living co-working space อีกด้วย ในขณะที่ชั้นบนสุด ยี่สิบเก้า เป็นสระว่ายน้ำนั่นเอง และรวมถึงซาวน่ารวมไปถึงแบบว่าโต๊ะ garden ในส่วนของปิ้งบาร์บีคิวได้ด้วย อันนี้คือเป็นส่วนที่อยากจะพูดเพิ่มเติมในโอกาสแห่งนี้ด้วย คราวนี้มีคำถามไหมมีไหม พูดถึงเรื่องห้องนะสามสิบแปด ตารางเมตรเนี่ย ถ้าไปคูณกับแสนสี่เนี่ย ก็จะอยู่ที่โดยประมาณการอยู่ที่ สาม ล้านนะ แต่ถ้าเกิดว่าในส่วนของแบบว่าไซส์ใหญ่ สี่สิบเอ็ด สี่สิบเจ็ดเนี่ยจะอยู่ที่ ห้า ล้านไปๆโดยประมาณการ และนี่คือ ไทยแต่ละห้องเนี่ยที่จะมาพูดในส่วนหนึ่งของเนื้อหาเนี่ย และมานำเสนอให้กับพวกเราเพื่อที่จะ มีโอกาสตัดสินใจซื้อในโอกาสแห่งนี้และรวมไปถึงว่าเฮ้ยโจไอ้ตรงเนี้ยรับโควต้าต่างชาติไหม รับ รับในส่วนของทุนจีนก็ดีหรือยุโรปอะยุโรปอะส่วนใหญ่จะเป็นครอบครัวแบบยุโรปนะที่จะมาเกษียณในไทยอะก็มีเช่นเดียวกันและส่วนสำคัญแห่งนี้มีคำถามไหมถ้าไม่มีจะได้ขออนุญาตปิดคลิปนะ ในส่วนนี้เนี่ยถ้าไปเปรียบเทียบกับโครงการอื่นนะโครงการอื่นเป็นยังไงไม่รู้แต่ตรงนี้เนี่ยแล้วเสร็จต้นปีนี้จะสังเกตได้เลยว่ามันจะมีแบบว่ามีติดฟิล์มอยู่อันนั้นยังยังไม่ยังไม่สมบูรณ์นะเพิ่งแบบว่ามาติดตั้งเมื่อติดอะไร ต่างๆนานานะอีกเดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วนะก็รีบจองสิทธิ์ได้เลยนะรีบจองสิทธิ์ก่อนที่ไม่มีโอกาสได้ซื้ออีกต่อไปวันนี้เวลาหมดหมดเวลาสมแก่เวลาพอดีเอาไว้เจอกันในตอนถัดไปตอนสุดท้ายนี่ก็คือเจอไฮทองหล่อนั่นเองเดี๋ยวจะมาแบบว่าจัดหนักจัดเต็มกันเลยดีกว่าได้ยินว่าเหลือห้ายูนิตสุดท้ายแล้วเอาเป็นว่าจบกันเพียงเท่านี้เลยดีกว่านะสมแก่เวลาซับดีอยู่อย่างมีความสุขนึกถึงคุณโจปิยะ Property Invest Consultant ครับผมรักกันแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับในตอนนี้แค่นี้ครับขออนุญาตปิดคลิปครับสวัสดีครับ